เซฮัลโหลเดี๋ยวดิสปูกไทยสิสปุกไทยสปุกไทยสปุกไทยบัวสวัสดีครับบัวสวัสดีครับอะารอะลิปเามาแกงแม่แม่ก็จะแก้งคิวเหมือนกัน ไปคงกงกข้าไปคงข้าไปเลยอย่กวนเขาจะเป็นกวนเนาะไปแก้งพี่จะด้ซื้ออะไรมาบ่างกะเยอะไหมอันนั้นโคเช่นะ โอ้ว้ยมันก็เลินหมดแล้วเนี่ยแค่นี้มันเลินหมดแล้วเนี่ยมันตกเหรอชื่อขนมอะไรไมาอ๋ออะไรอ่ะขนม <Yeah. S 1> ตู่ของเต็มรถอยู่จะดีเ <Yeah. S 1> วอร์คาร์แต่เนี่ย <Yeah. S 1> ทำอะไรกันอยู่ข้างบนอนะ่ะหรอ ห้ามทำลกนะเก็บเข้าที่ด yeah, sure? oh, e ้วยตัวเชื้อตัวไหนที่ชอบไม่ต้องเอามานะไม่ต้องเอาไปนะลูกเพราะว่าอากาศอย่างนงี้มันขายไม่ค่อยดีหรอกทำอะไรโอ้ย จนนกพรุ funny, yeah, non, ja au, ung, mm ่งนี้ตื่นแตเช้าอยูนค่ก็อินอลีะไรอูอะไรอ่งช้นี้เหรอไก่้าไหมมันจะอร่อยไหมล่ะยำมาใส่หลายหลายมัน จะมองไม่เห็นเจา่ยไม่ได้กินข้าวเลยนะเจค่าชนเจะพาเพื่อนมากินข้าวแล้วรู้มันค่ำแล้วเีลยเพือกินดดแค่อไม่ได้โอ้ไอศรีมอัน pass me one อ่ะแต่ different f l a v o Which one do you want? You can choose one. You can yep. choose any. I'll let you choose first. <coughs> one of them is just plain vanilla. Yeah, they're going here now. Which one do you want? Which, no, you get to choose. <laughs> Not that one. You get that well, which one choose? Matthew, Matthew. Mom, can you just tell Matthew to answer me for once and stop? ไม่ต้องถามแม่ทิวให้แม่ทิวไปเลยจะให้อันไหนก็ให้ไปเลยใหอให้ตัดสินใจเองไม่ตัดสินใจก็ยกให้ไปเลยจะกินด้เหรออู้เด็สาเอาไปกินพรุ่งนี้สิลูกเอาไปกินพรุ่งนี้เออกินอะไรหมดคนเดียวจะแกะของนีได้อะไหมดเลยยังไงหรอซัมติงอินดักตาร์หมดเลยยัง